สวัสดีค่ะ สำหรับวันนี้ก็จะมาชวนเพื่อนๆทำโดนัทจิ๋วค่ะ สำหรับโดนัทจิ๋วของเราอบเสร็จแล้วก็จะมีเนื้อที่นุ่มฟู หอมหวานกำลังดี สูตรนี้เด็ดแล้วก็อร่อยมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูเคล็ดลับแล้วก็วิธีทำกันเลยนะคะ สำหรับขั้นตอนนี้เราก็จะมาเตรียมผสมแป้งกันนะคะ เราก็จะแบ่งส่วนผสมเป็นสามส่วนนะคะ ส่วนที่หนึ่งก็จะประกอบไปด้วยไข่ไก่น้ำตาลทราย นมข้นจืด เกลือป่นค่ะ ใส่ส่วนผสมทุกอย่างลงไปหมดแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะใช้ตะกร้อมือมาทำการตีเพื่อให้น้ำตาลละลายดีค่ะ น้ำตาลละลายดีแล้วค่ะ ต่อไปเราก็จะใส่ส่วนผสมส่วนที่สองลงไปนะคะ ก็จะมีน้ำสะอาด น้ำมันถั่วเหลืองหรือว่าน้ำมันรำข้าว เพิ่มความหอมด้วยกลิ่นวานิลา ใส่ลงไปแล้วก็ตีส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันอีกรอบค่ะ ต่อไปเราก็จะใส่ส่วนผสมที่สามลงไปนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยแป้งสาลีอเนกประสงค์ วันนี้ใช้ของตราบัวแดงนะคะ แล้วก็จะเป็นผงฟูค่ะ ใส่ลงไปในกระชอนนะคะ เพื่อทำการร่อนแป้ง สำหรับแป้งค่ะ เราก็จะทยอยใส่สักประมาณสามรอบนะคะ เพื่อให้ละลายแป้งได้ง่ายนะคะ เราก็จะทยอยใส่แป้งลงไปประมาณสามรอบค่ะ สำหรับแป้งของเราก็ได้ที่แล้วนะคะ ลักษณะเนื้อแป้งก็จะเป็นเนื้อที่ไม่ข้นจนเกินไป ไม่เหลวจนเกินไป ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ จากนั้นเราก็จะนำไปใส่ในถุงบีบหรือว่าขวดบีบนะคะ เพื่อเวลาหยอดจะได้หยอดได้แบบง่ายๆค่ะ ขั้นตอนนี้ก็จะเป็นการอบขนมค่ะ เราก็จะเสียบปลั๊กนะคะ วอร์มเตาให้ร้อนประมาณห้านาทีนะคะพอเตาของเราร้อนได้ที่แล้วเราก็จะนำน้ำมันถั่วเหลืองนะคะ มาทาที่เตา ทาบางๆนะคะ ทาทั้งฝาด้านบนแล้วก็ฝาด้านล่างค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะท็อปปิ้งด้วยมะละกอสามสีค่ะ ใส่ได้ตามความชอบเลยนะคะ ตามด้วยลูกเกดค่ะ วันนี้ใช้เป็นลูกเกดดำนะคะ ใส่ท็อปปิ้งลงไปหมดแล้วค่ะ เราก็จะหยอดแป้ง ให้เต็มหลุมพอดีนะคะ หยอดให้เต็มขอบหลุมพอดีค่ะ พอเราหยอดแป้งเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ จากนั้นเราก็จะปิดฝาอบต่อเป็นเวลา สอง นาที หรือจนกว่าขนมของเราจะสุกดีค่ะ โดนัทของเราก็อบสุกแล้วนะคะ เปิดออกมาโดนัทของเราก็จะมีเนื้อที่พองฟูสวยมากๆเลยนะคะ ของเราก็จะอบประมาณนี้ค่ะ สุกใช้ได้แล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่แน่ใจนะคะว่าโดนัทของเราสุกหรือเปล่านะคะ ก็ใช้วิธีสังเกตดูเอาค่ะ เวลาโดนัทสุกนะคะ ก็จะมีสีเหลืองทองประมาณนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆท่านใดต้องการสีเข้มมากกว่านี้ก็สามารถเพิ่มเวลาอบเข้าไปอีกได้นะคะ ต่อไปเราก็จะนำขนมออกจากเตานะคะ โดยการใช้ไม้เสียบลูกชิ้นนะคะ แทงเข้าไปแบบนี้ค่ะ เราก็จะสามารถนำขนมออกจากพิมพ์ได้แบบง่ายๆนะคะ สำหรับชุดแรกของเราก็อบเสร็จไปแล้วนะคะ ต่อไปก็จะเป็นชุดที่สองค่ะ สำหรับชุดที่สองนะคะ เราจะไม่ทาน้ำมันนะคะ ก็อบไปสักประมาณ สามถึงสี่ ครั้งค่อยทาน้ำมันค่ะ นี่นะคะ เราก็จะใส่ท็อปปิ้งลงไปค่ะ ก็จะมีมะละกอสามสีแล้วก็ลูกเกด ใส่ท็อปปิ้งลงไปหมดแล้วนะคะ เราก็จะหยอดแป้งลงไปค่ะ เวลาหยอดแป้งนะคะ เราก็ จะใส่ให้เต็มขอบหลุมพอดีค่ะ ไม่ต้องใส่เยอะเกินไปนะคะ ถ้าใส่เยอะเกินไปก็จะทำให้ แป้งล้นได้นะคะ ถ้าใส่น้อยเกินไปก็จะทำให้ขนมของเราฟูไม่สวยค่ะ เราก็จะใส่แป้งให้เต็มขอบหลุมพอดีค่ะ เสร็จแล้วก็ปิดฝาอบต่อเป็นเวลา สอง นาที หรือจนกว่าขนมของเราจะสุกดีค่ะ นี่นะคะ สุกแล้วก็จะได้เป็นหน้าตาแบบนี้ค่ะ พอเราอบเสร็จแต่ละรอบนะคะ เราก็จะนำขนมมาพักไว้ที่ตะแกรง เพื่อให้โดนัทของเราเย็นสนิทค่ะ ก็เสร็จแล้วค่ะสำหรับวิธีทำโดนัทจิ๋วทำกันแบบง่ายๆอร่อยๆค่ะ ต่อไปเราก็จะมาชิมดูรสชาติกันนะคะ เนื้อขนมก็จะมีเนื้อที่นุ่มฟูหอมหวานกำลังดี โดยรวมแล้วสูตรนี้เด็ดแล้วก็อร่อยมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆก็ลองไปทำกินทำขายดูนะคะ สุดท้ายนี้อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะสำหรับวันนี้ครัวบ้านนาอาหารอร่อยต้องลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ